สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำว่าวจรวดนะคะ ซึ่งจะมีชิ้นส่วนอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ชิ้นค่ะ ชิ้นแรกจะเรียกว่าดั้งนะคะ ส่วนชิ้นที่สองค่ะจะเรียกว่าปีกนะคะ ซึ่งจะมีความยาวมากกว่าดั้งนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองชิ้นนะคะ ชิ้นที่สามจะเรียกว่าไม้กั้นปีกด้านล่างค่ะ และส่วนชิ้นที่สี่นะคะ จะเรียกว่าไม้กั้นปีกด้านบนนะคะ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ สิบเซนติเมตรค่ะ ซึ่งวันนี้จะทำโดยช่างผู้ชำนาญนะคะ นั่นก็คือพ่อของพี่อ้อมเองค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้มัดปีกทั้งสองข้างเข้ากับดั้งแบบนี้นะคะ มัดให้แน่นเลยค่ะหลังจากนั้นนำที่กั้นปีกด้านล่างนะคะ มามัดติดกับดั้งค่ะแล้วมัดที่กั้นปีกนะคะ ติดกับปีกทั้งสองข้าง โดยวัดให้มีระยะห่างเท่ากันค่ะ หลังจากนั้นใช้เชือกมัดปลายเข้ากับที่กั้นปีกด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้ววัดเชือกให้มีขนาดเท่ากันค่ะ แล้วมัดอีกข้างนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะวัดความยาวของดั้งนะคะ แล้วแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ เพื่อที่จะมัดติดกับที่กั้นปีกด้านบนนะคะ โดยจะใช้ความยาวแค่หนึ่งส่วนค่ะ แล้วทำการมัดให้แน่นเลยนะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จในส่วนของโครงว่าวเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการติดกระดาษเข้ากับโครงว่าวนะคะ โดยให้เราวางโครงว่าวนะคะ ไว้บนกระดาษค่ะ แล้วเราก็ทำการตัดได้เลยค่ะ โดยให้ตัดห่างจากไม้ที่เราจะติดนะคะ สองเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดลงมาเลย กระดาษแนะนำให้เป็นกระดาษที่บางๆนะคะ ว่าวจะได้ไม่หนักจนเกินไปนะคะเมื่อมาถึงส่วนโค้งนะคะ ให้ตัดเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการพับให้เกิดรอยนะคะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทากาวได้เลย กาวเราก็ทาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ค่ะนี่นะคะ เราก็ทำการติดได้เลยนี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนต่อไปนะคะ เราก็ตัดเหมือนเดิมเลยค่ะ ห่างจากไม้ สองเซนติเมตรนะคะ ซึ่งว่าวตัวนี้นะคะ ก็จะติดกระดาษง่ายนะคะ เพราะว่าสัดส่วนไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่นะคะ ส่วนปลายเราก็ตัดมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็พับให้เกิดรอยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทากาวได้เลย นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ จนรอบตัวว่าวเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการตั้งเขาว่าวนะคะ สำหรับวิธีการตั้งเขาว่าวนะคะ เราก็จะทำการเจาะสองจุดนะคะ ก็คือจุดด้านบนตรงนี้นะคะ โดยที่เราจะเจาะรูเป็นทะแยงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเจาะตรงนี้เลยนะคะ เจาะให้เป็นมุมทะแยงแบบนี้ค่ะ มุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะเจาะเหมือนกันเลยค่ะ เจาะสองจุดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะพลิกมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราจะมัดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามามัดกันเลย นี่นะคะ ทำการมัดให้แน่นเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราทำการมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ดึงเชือกมาตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รูดลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วดึงให้ได้ระดับตรงกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราม้วนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็จะตั้งเขาว่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้ายที่เหลือนี่นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ผูกกับเชือกที่เราจะใช้วิ่งค่ะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าวจรวดค่ะ